หรือสบค ขอรายงานความคืบหน้าการดำเนินการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินของศูนย์ดังต่อไปนี้ ด้านการแพทย์และสาธารณสุข นับว่าสำคัญที่สุดต่อสุขภาพของพวกเราทุกคน โดยเน้นมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม หรือที่เรียกว่า Social Distancing และรณรงค์ให้ทุกคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ รวมทั้งปฏิบัติตนตามคำแนะนำของหมอ สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ต้องได้รับความเร่งด่วนในการสนับสนุนหน้ากากอนามัย เวชภัณฑ์ และอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างทันการ และทั่วถึง ในโรงพยาบาลทุกพื้นที่ ผมถือว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เราต้องมีระบบการกระจายที่มีประสิทธิภาพ ขาดแคลนไม่ได้ ซึ่งผมจะติดตามด้วยตัวเอง เพื่อให้ทีมหมอและพยาบาล ที่เปรียบเสมือนนักรบที่อยู่แนวหน้า คอยต่อสู้และสกัดกั้นข้าศึกที่มองไม่เห็น ด้วยความเสียสละและอดทน ผมในฐานะแม่ทัพ จะไม่ยอมให้กำลังหลักของเราต้องต่อสู้ภายใต้ความขาดแคลนไม่ได้อย่างเด็ดขาด และต้องมีขวัญกำลังใจที่เข้มแข็งอยู่เสมอ เพื่อที่จะมีพลังเอาชนะวิกฤตครั้งนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด ผมขอยืนยันนะครับว่าเรามียาที่จำเป็นในการรักษาอย่างเพียงพอ และก็มีแผนในการจัดหาเพิ่มเติมจากต่างประเทศ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่อาจจะลุกลามขึ้นได้ในอนาคต นอกจากนั้นเรายังมีความพร้อมในเรื่องของเตียงสำหรับผู้ป่วย โดยเราสามารถเพิ่มศักยภาพจากโรงพยาบาลทุกสังกัด หอพักและโรงแรม ให้พร้อมรองรับผู้ป่วยที่อาจจะเพิ่มมากขึ้น ขอให้เชื่อมั่นว่า ผู้ป่วยติดเชื้อโควิดทุกคนจะมีเตียงและยาในการดูแลรักษาอาการป่วยตามมาตรฐานสากลทุกประการ นอกจากนี้ผู้ป่วยในโรคนี้ รัฐบาลถือว่าเป็นผู้ป่วยฉุกเฉิน ดังนั้นจะมีอยู่ 3 กองทุน ก็คือกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ กองทุนรักษาพยาบาลประกันสังคม และกองทุนรักษาพยาบาลสวัสดิการข้าราชการ มารับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ ในด้านของการป้องกันและช่วยเหลือประชาชน รวมทั้งการรักษาความมั่นคง เรายึดหลัก สุขภาพนำเสรีภาพ โดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือจำกัดการเดินทาง การเคลื่อนย้ายคนและจำกัดการรวมตัวกันของคนจำนวนมากในพื้นที่เสี่ยง การแพร่ระบาดต่างๆ โดยแต่ละพื้นที่ จะต้องออกมาตรการที่เข้มงวด สอดคล้องตามสถานการณ์ และคำแนะนำทางการแพทย์ ปัจจุบันบางจังหวัดได้ยกระดับมาตรการทางการปกครอง เช่น การกำหนดเวลาเปิดปิดร้านค้า และเวลาออกมาจากบ้านเพิ่มเติมไปแล้ว เพื่อจะจำกัดการแพร่ระบาดให้ได้ ได้แก่ จังหวัดชายแดนภาคใต้และภูเก็ตเป็นต้น ซึ่งจะต้องเอาจริงเอาจัง เราอาจจะรู้สึกนะครับ ไม่สะดวกสบาย เช่นปกติบ้าง แต่เราทุกคนต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด ต้องมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม เราจึงจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้ อย่างไรก็ตาม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมการระบาด และลดการสัญจรของพี่น้องประชาชน ผมจะประกาศข้อกำหนด ห้ามบุคคลออกนอกเคหสถาน หรือที่เรียกว่าเคอร์ฟิว ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มถึงตี 4 ทั่วราชอาณาจักร โดยเว้นผู้ที่มีเหตุจำเป็น หรือผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์ การธนาคาร การขนส่งสินค้าที่จำเป็นเพื่ออุปโภคบริโภค ยาเวชภัณฑ์ เครื่องมือแพทย์ เชื้อเพลิง รวมถึงการเดินทางของประชาชน เพื่อเข้าและออกเวรทำงาน หรือการเดินทางมาและไปท่าอากาศยาน ทั้งนี้ให้ขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ในเขตพื้นที่นั้นๆ โดยจะเริ่มปฏิบัติในวันศุกร์ที่ 3 เมษายน เวลา 4 ทุ่ม ซึ่งต้องขอให้พี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนก และไม่ต้องกักตุนสินค้า เพราะท่านยังสามารถออกมาซื้อข้าวของในเวลากลางวันได้ตามปกติ แต่ต้องเคร่งครัดในเรื่องระยะห่างทางสังคมด้วยนะครับ ด้านการควบคุมสินค้า ผมได้สั่งการให้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการ กระจายหน้ากากและเวชภัณฑ์สำหรับประชาชน และศูนย์ปฏิบัติการควบคุมสินค้า โดยขอย้ำว่า ผมจะไม่ปล่อยให้ผู้ใดกักตุนหรือฉวยโอกาส หรือแสวงหาผลประโยชน์ ซ้ำเติมความทุกข์ยากของคนไทยด้วยกันในยามนี้ ที่ผ่านมาหลังจากที่รัฐบาลได้บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด และเจ้าหน้าที่ได้ทำการสอบสวนหาต้นตอของปัญหาตลอดสายการผลิต ตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทาง โดยสามารถจับกุมและเอาผิดผู้กระทำความผิดไปแล้วหลายราย ซึ่งจะต้องรับโทษอย่างรุนแรง ทั้งนี้ การกักตุนสินค้ามีอัตราโทษสูงจำคุกไม่เกิน 7 ปี หรือปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากประชาชนพบเห็น สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนบก.ปคบ. 1135 สำหรับเรื่องการเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ รัฐบาลได้ออกมาตรการอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะลดภาระและบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นสำหรับประชาชนทุกกลุ่ม และผู้ประกอบการธุรกิจต่างๆ อาทิเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนสำหรับลูกจ้างรายวัน อาชีพอิสระ แรงงานนอกระบบ 9 ล้านคน การคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าและการใช้น้ำ รวมทั้งลดค่าน้ำค่าไฟ 3 เดือนสำหรับทุกครัวเรือน ซึ่งก็จะเป็นจุดเริ่มต้นส่วนหนึ่ง นอกจากนี้เรายังมีการพักชำระหนี้เงินต้น และดอกเบี้ย เงินผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ขยายเวลาชำระตั๋วจำนำ และลดอัตราขั้นต่ำ การจ่ายหนี้บัตรเครดิตสำหรับประชาชนทั่วไป รวมทั้งแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมด้วย ที่ลดการจ่ายเงินสมทบเหลือ 1% และขยายเวลาให้ 3 เดือน ส่วนผู้ประกอบการและ SME รัฐบาลก็จะช่วยคืนสภาพคล่อง ลดภาระค่าใช้จ่าย บริหารหนี้เดิมไม่เป็น NPL ด้วยมาตรการด้านภาษี และด้วยการเงินอีกหลายมาตรการ เพื่อทำให้ทุกคนทุกฝ่ายมั่นใจได้ว่าเราไม่ทิ้งกัน ด้านการต่างประเทศ สบคได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการเพื่อดำเนินมาตรการการเดินทางเข้าออกประเทศ และในการดูแลคนไทยในต่างประเทศด้วยนะครับโดยมีการยกระดับการคัดกรองผู้เดินทางเข้าออกประเทศอย่างเข้มงวด ไม่ให้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมเข้ามาอีก นับตั้งแต่ที่ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไปแล้วมีเพียงชาวต่างชาติ ที่รับการยกเว้นตามข้อกำหนดเช่นคณะทูตหรือผู้ที่มีใบอนุญาตทำงานในประเทศไทยหรือลูกเรือเท่านั้นที่เดินทางเข้ามาได้ สำหรับคนไทยในต่างแดนเราก็จะไม่ทอดทิ้งกันนะครับลูกหลานญาติพี่น้องของเราเหล่านั้น เราจะได้หาทางแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดในโลกจะรับการดูแล หากต้องการกลับเมืองไทยก็จะต้องผ่านกระบวนการคัดกรองการกักตัวและการเฝ้าระวังอย่างเข้มข้น อย่างไรก็ตามในช่วงนี้ ต้องขอความร่วมมือให้ชะลอการเดินทางเข้าประเทศไทย ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 เมษายนเพื่อรักษาสุขภาพทั้งคนไทยในประเทศ และท่านที่จะเดินทางกลับมาด้วยนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้มีการเตรียมการมีการจัดระเบียบให้เหมาะสม และหากมีความจำเป็นเร่งด่วนก็ขอให้ท่านไปพบเจ้าหน้าที่สถานทูตหรือสถานกงสุลโดยทันที สิ่งสำคัญอีกประการก็คือด้านการสื่อสาร ในสภาวะวิกฤต เพื่อให้ประชาชนมีความมั่นใจและผู้ปฏิบัติงานมีความชัดเจนไม่สับสนหรือสร้างความขัดแย้งสบคได้จัดให้มีระบบการสื่อสารที่เป็นเอกภาพ ไปในทิศทางเดียวกันหรือ Single Voice โดยจะมีการแถลงข่าวที่ถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศในทุกช่องทางเป็นประจำทุกวัน หลังจากการประชุมในช่วงเช้า โดยโฆษกศูนย์และผู้รับผิดชอบโดยตรงเท่านั้น งดเว้นและหลีกเลี่ยงการให้สัมภาษณ์ ของผู้ที่ไม่ได้รับมอบหมายหรือเกี่ยวข้อง กับมาตรการต่างๆของศูนย์ผมขอให้สื่อมวลชนทุกสำนักนะครับรวมทั้งสื่อโซเชียลได้ใช้ความระมัดระวังในการสื่อสาร โดยขอให้ใช้ข้อมูลจากศูนย์นี้เท่านั้น ห้ามการสื่อสารที่อาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้งความเข้าใจผิดหรือบิดเบือนข้อมูลรวมถึงผู้ที่สร้างข่าวปลอมหรือ Fake News และการส่งต่อข่าวปลอม ทั้งที่ไม่เจตนาหรือรู้เท่าไม่ถึงการ ที่มีผลต่อความมั่นคงก็จะมีโทษ ตามพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินนี้อย่างหนัก ดังนั้น เราจะต้องงดการส่งต่อข้อมูลที่ไม่ทราบแหล่งที่มาหรือไม่มั่นใจ เราควรส่งต่อข้อมูลที่สร้างสรรค์เป็นประโยชน์อาทิ ตัวอย่างการปฏิบัติตนตามนโยบายของภาครัฐ กิจกรรมจิตอาสาเหล่านี้เป็นต้น ความประทับใจ ท่ามกลางวิกฤตนี้ผมและรัฐบาล ได้ระดมผู้มีความสามารถคนเก่งจิตอาสาจากวงการต่างๆ ทั้งด้านการสาธารณสุขเทคโนโลยีการสื่อสาร และภาคธุรกิจอื่นๆมาร่วมหารือเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างรอบด้าน ผมขอขอบคุณจิตอาสาทุกนายนะครับที่ไม่ยอมนิ่งดูดายได้รวมพลังความรักความสามัคคีร่วมกันทำเพื่อประเทศชาติและประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการร่วมบริจาคเงินสิ่งของอาหารหรือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันหลายคนเริ่มจากสิ่งง่ายๆเช่นการเขียนข้อความทำคลิปหรือทำป้ายให้กำลังใจซึ่งกันและกัน น้ำใจไทยนั่นแหละครับเป็นสิ่งสำคัญจะช่วยให้ประเทศไทยของเรารอดพ้นจากภาวะวิกฤตนี้ไปได้ ผลการดำเนินงาน ตามมาตรการต่างๆข้างต้นอย่างเคร่งครัด จะทำให้สถานการณ์ ขณะนี้อยู่ในระดับที่ยังสามารถควบคุมได้จำกัดการแพร่ระบาดของโรคได้ ไม่สูงถึงระดับของประเทศที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนักทั้งนี้เป้าหมายร่วมกันของเราก็คือการขจัดโรค ภัยและเชื้อร้ายนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด และทุกคนปลอดภัยดังนั้น เราจะต้องไม่ประมาทเราต้องร่วมมือกันเราจะต้องไม่ปล่อยให้มีผู้ป่วยผู้ติดเชื้อรายใหม่ ทางนี้ขึ้นอยู่กับทุกท่าน ที่จะทำให้ตัวเลขลดลงจนเป็นศูนย์ให้ได้ในเร็ววัน เราจะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างไม่ลดละ ต้องมีการบังคับใช้มาตรการต่างๆอย่างเข้มงวดต่อเนื่อง และเหมาะสม โดยจำเป็นก็จะต้องยกระดับในบางพื้นที่ตามแผนผลทางการแพทย์ ผมขอย้ำว่าขอให้ประชาชนทุกคนร่วมมือปฏิบัติตนตามมาตรการในเรื่องการแยกตัวอยู่บ้านเพื่อลดภาระของทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่เสียสละ ต่อสู้กันมานานหลายเดือน หากเรามีแนวหน้าที่เข้มแข็งและมีแนวหลังที่เข้มงวดประเทศไทย ก็จะชนะศึกครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ผมขอแสดงความขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนและทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านทั่วประเทศที่อดทนเสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยความเสี่ยงภัย และความยากลำบากขอให้ท่านรับรู้ว่าทุกท่าน ไม่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่พลเรือนตำรวจทหารเป็นบุคคลสำคัญในใจผมและคนไทยทุกคน ผมขอให้ทุกคนมั่นใจว่าผมจะทำทุกทางเพื่อจะนำพาประเทศของเรา ก้าวข้ามเวลาแห่งความยากลำบากนี้ไปให้ได้อย่างมีสวัสดิภาพอย่างพร้อมเพรียงกันขอให้ทุกคนได้สู้ไปด้วยกันนะครับประเทศไทยต้องชนะ
ข้อกำหนด ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 2 ตามที่ได้มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักร และได้ออกข้อกำหนดฉบับที่ 1 ลงวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2563 แล้วนั้น เพื่อให้มีมาตรการต่างๆเพิ่มขึ้นตามความจำเป็นเพื่อแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินให้ยุติลงได้โดยเร็ว อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 นายกรัฐมนตรีจึงออกข้อกำหนดเพิ่มเติมฉบับที่ 2 ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ห้ามบุคคลใดทั่วราชอาณาจักร ออกนอกเคหสถานระหว่างเวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น เว้นแต่มีความจำเป็น หรือเป็นผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์ การธนาคาร การขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค ผลผลิตการเกษตร ยา เวชภัณฑ์ เครื่องมือแพทย์ หนังสือพิมพ์ การขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิง การขนส่งพัสดุภัณฑ์ การขนส่งสินค้าเพื่อการนำเข้าหรือส่งออก การขนย้ายประชาชนไปสู่ที่เอกเทศ เพื่อกักกันตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ การเข้าออกเวรทำงานผลัดกลางคืนตามปกติ หรือการเดินทางมาจากหรือไปยังท่าอากาศยาน โดยมีเอกสารรับรองความจำเป็น หรือเอกสารเกี่ยวกับสินค้าหรือการเดินทาง และมีมาตรการป้องกันโรคตามข้อกำหนดฉบับที่ 1 หรือเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตามข้อกำหนด ประกาศหรือคำสั่งต่างๆของทางราชการ หรือมีเหตุจำเป็นอื่นๆโดยได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ผู้ใดฝ่าฝืนข้อนี้ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้ตามมาตรา 18 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ข้อ 2 ในกรณีที่มีการประกาศหรือสั่ง ห้ามเตือนหรือแนะนำในลักษณะเดียวกับข้อ 1 วรรค 1 สำหรับจังหวัดพื้นที่หรือสถานที่ใดโดยกำหนดเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลาที่เข้มงวดหรือเคร่งครัดกว่าข้อกำหนดนี้ ให้ปฏิบัติตามประกาศหรือคำสั่งนั้นต่อไปด้วย ข้อ 3 ในกรณีที่ไม่อาจเคลื่อนย้ายบุคคลใดซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางเพื่อออกไปนอกราชอาณาจักรได้ ให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด หรือคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร จัดที่เอกเทศเพื่อควบคุมหรือกักกันบุคคลดังกล่าวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคตามเงื่อนไขและระยะเวลาที่กำหนด ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2563 เป็นต้นไป จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ประกาศณวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2563 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี